สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ชีวิตของเขาเริ่มต้นจากคำปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วน เขาไม่ใช่คนเก่งที่สุด ไม่ใช่คนฉลาดที่สุด และไม่ได้มาจากครอบครัวร่ำรวยที่สุด แต่เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว คนที่เชื่อว่าความฝันสามารถเริ่มต้นได้จากศูนย์ ชื่อของเขาคือ Jack Ma อดีตครูภาษาอังกฤษผู้กลายเป็นเจ้าของอาณาจักร Alibaba บริษัทอีคอมเมิร์ซที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของจีนไปตลอดกาล Jack Ma หรือชื่อจริงว่าหม่าหยุน เกิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่เมืองหังโจวประเทศจีน เขาเติบโตในครอบครัวธรรมดา พ่อแม่เป็นนักแสดงงิ้วและนักเล่านิทานพื้นบ้าน ครอบครัวไม่ได้ร่ำรวย แต่เต็มไปด้วยเสียงดนตรี เสียงหัวเราะ และความพยายามที่จะอยู่รอดในยุคที่จีนเพิ่งผ่านความปั่นป่วนของการปฏิวัติวัฒนธรรม ช่วงนั้นทั้งประเทศอยู่ในภาวะฟื้นฟู และโอกาสสำหรับคนธรรมดาแทบไม่มี Jack Ma เป็นเด็กที่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ เขาชอบพูด ชอบเล่าเรื่อง และมีนิสัยอยากรู้อยากเห็นตั้งแต่เด็ก แต่ในสายตาครู เขากลับเป็นเด็กมีปัญหา เพราะผลการเรียนแย่โดยเฉพาะคณิตศาสตร์ เขาเคยสอบตกซ้ำๆจนเพื่อนล้อว่า มาหยุนน่าจะกลัวตัวเลขมากกว่ากลัวผี เขาสอบตกทั้งประถมและมัธยมหลายครั้ง แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ เขาบอกว่าผมไม่เคยคิดว่าผมโง่ ผมแค่ต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นเท่านั้น ตอนเด็กๆ เขาหลงใหลในภาษาอังกฤษอย่างมาก ทั้งที่ในยุคนั้นคนจีนส่วนใหญ่แทบไม่พูดภาษาอังกฤษเลย แต่แจ็คกลับรู้สึกว่าภาษานี้คือหน้าต่างสู่โลกภายนอก เขาปั่นจักรยานทุกเช้าเป็นระยะทางกว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร เพื่อไปที่โรงแรมหังโจวอินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาพัก เขายืนรอหน้าประตูและอาสาพาเที่ยวเรืองฟรี และกับการได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษา เด็กชายตัวเล็กๆ ที่พูดไม่ชัด กลายเป็นเพื่อนกับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เขาได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศอื่น ได้เห็นภาพของโลกที่ใหญ่กว่าจีนในตอนนั้น หนึ่งในนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียคนหนึ่ง ถึงกับผูกพันกับแจ็คมาก จนเคยเชิญเขาไปเที่ยวออสเตรเลียในภายหลัง ซึ่งประสบการณ์นั้นทำให้เขาได้เห็นว่า โลกภายนอกไม่ได้เหมือนที่รัฐบาลสอน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการคิดนอกกรอบในตัว Jack Ma แม้เขาจะมีความใฝ่ฝัน แต่เส้นทางการศึกษาไม่ได้ง่ายเลย เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยล้มเหลวถึงสองครั้งเต็มๆ แต่เขายังไม่ยอมแพ้ ในครั้งที่ สาม เขาสอบติดมหาวิทยาลัยครูฮังโช ในสาขาครูภาษาอังกฤษ และนั่นคือจุดเปลี่ยนแรกในชีวิต เขาเรียนด้วยความตั้งใจ จนกลายเป็นนักศึกษาต้นแบบของรุ่น หลังจากเรียนจบเขากลายเป็นครูภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในหังโจว ด้วยเงินเดือนเพียงประมาณ สิบสอง ดอลลาร์ต่อเดือน หรือราวไม่กี่บาทตามค่าเงินในตอนนั้น แต่เขารักงานของตัวเองมาก เขามีความสุขที่ได้พูด ได้สอน ได้สื่อสารกับนักเรียน เขามักบอกนักศึกษาทุกคนว่า ผมไม่อยากให้คุณเรียนเพื่อคะแนน แต่ให้เรียนเพื่อจะเข้าใจโลก แต่อย่างนั้นเขาก็รู้ดีว่าชีวิตไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องเรียน Jack Ma มีความใฝ่ฝันอยากทำบางอย่างที่ใหญ่กว่าตัวเอง เขาเริ่มสมัครงานนอกมหาวิทยาลัย แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือคำปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วน เขาเคยสมัครงานถึง สามสิบ แห่ง และทุกแห่งปฏิเสธเขาทั้งหมด เขาเคยพูดติดตลกในภายหลังว่า ผมคือคนเดียวที่แม้แต่ เค เอฟ ซี ยังไม่อยากให้ทอดไก่ แต่ในความขบขันนั้นมันคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต เขาบอกว่าทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ ผมไม่ได้รู้สึกว่าแพ้ ผมรู้สึกว่าโลกแค่กำลังทดสอบว่าผมอยากได้สิ่งนั้นมากแค่ไหน ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า Jack Ma ได้เดินทางไปสหรัฐอเมริกาในฐานะล่าม และที่นั่นเขาได้เห็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล นั่นคืออินเทอร์เน็ต เขาเล่าว่าตอนที่เพื่อนเปิดคอมพิวเตอร์และพิมพ์คำว่าเบียร์ลงในเว็บไซต์ค้นหา เขาเห็นผลลัพธ์ขึ้นมาจากหลายประเทศ แต่ไม่มีคำว่า China ปรากฏเลย นั่นทำให้เขาตระหนักทันทีว่า โลกออนไลน์กำลังจะกลืนโลกออฟไลน์ และจีนยังไม่อยู่ในแผนที่นั้น เมื่อกลับมาจีน เขาจึงเริ่มต้นโครงการเล็กๆ ชื่อว่า China Page เว็บไซต์แนะนำ business จีนให้ต่างชาติรู้จัก มันคือก้าวแรกของอาณาจักรอาลีบาบา แม้ในตอนนั้นเขาแทบไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเลย เขาไม่สามารถเขียนโปรแกรมได้ และยังต้องอธิบายคำว่าอินเทอร์เน็ต ให้คนจีนเข้าใจว่ามันคืออะไร China Page ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่คิด เพราะเทคโนโลยีในจีนตอนนั้นล้าหลังเกินไป อินเทอร์เน็ตเข้าถึงยาก และผู้คนยังไม่เชื่อถือธุรกิจออนไลน์ แต่ Jack Ma ไม่ยอมแพ้ เขาใช้เวลาหลายปีศึกษาธุรกิจ สร้างทีมเล็กๆ ที่ประกอบด้วยเพื่อนสนิทและลูกศิษย์เพื่อวางแผนครั้งใหม่ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เขาเชิญเพื่อน สิบเจ็ด คนมาที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆ ในหังโจว แล้วพูดกับพวกเขาว่า ผมอยากสร้างบริษัทที่จะเชื่อมโยงผู้ค้าจีนกับโลกทั้งใบ เขาตั้งชื่อบริษัทนี้ว่าอาลีบาบา เพราะมันเป็นชื่อที่คนทั่วโลกรู้จัก และออกเสียงได้ในทุกภาษา อาลีบาบาเริ่มต้นจากเงินทุนเพียงเล็กน้อย ไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีออฟฟิศหรู และไม่มีการสนับสนุนจากรัฐบาล แต่พวกเขามีความเชื่อร่วมกัน Jack Ma เคยพูดกับทีมว่า ถ้าเราไม่ยอมแพ้ เราอาจจะแพ้หลายครั้ง แต่วันหนึ่งเราจะชนะเพียงครั้งเดียว และมันจะเพียงพอ ในช่วงแรก อาลีบาบาเป็นเพียงเว็บไซต์ที่เปิดโอกาสให้พ่อค้ารายเล็กในจีน สามารถนำสินค้าขึ้นไปเสนอขายให้ลูกค้าต่างชาติได้ มันเหมือนสะพานที่เชื่อมผู้คนในประเทศกำลังพัฒนาเข้ากับตลาดโลก และในยุคที่คำว่า e-commerce ยังแทบไม่มีใครรู้จัก Jack Ma กลับกล้าพูดว่า อีกไม่กี่ปีคนจีนจะซื้อของออนไลน์แทนการเดินตลาด คุณผู้คนหัวเราะเยาะเขา นักลงทุนหลายคนมองว่าเขาเพ้อฝันเกินไป เขาไม่มีทั้งเทคโนโลยี ไม่มีเงินทุน ไม่มีพื้นฐานทางธุรกิจเลย แต่สิ่งที่เขามีคือวิธีคิดที่ไม่เหมือนใคร เขาบอกว่า ผมไม่ได้แข่งขันกับคนอื่น แต่ผมกำลังแข่งขันกับตัวเองในวันเมื่อวันนี้ สิ่งที่ทำให้ Jack Ma เป็นผู้นำที่พิเศษ คือเขาไม่เคยมองตัวเองเป็นเจ้านาย แต่เป็นครู เขาใช้ประสบการณ์จากการเป็นอาจารย์ มาสร้างทีมที่เต็มไปด้วยพลังบวก เขาพูดเสมอว่า ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่เป็นคนที่ทำให้คนรอบตัวเก่งขึ้น และเขาสอนให้พนักงานอาลีบาบาทุกคน มีความกล้าที่จะคิดใหญ่ในวันที่ยังเล็ก ในปี สองพัน อาลีบาบาได้รับเงินลงทุนจาก SoftBank ของญี่ปุ่น ซึ่งเชื่อในวิสัยทัศน์ของ Jack Ma นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักของโลกอินเทอร์เน็ตในเอเชีย แต่แม้จะเริ่มมีชื่อเสียง Jack Ma ก็ยังต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล เพราะตลาดออนไลน์ในจีนเริ่มเต็มไปด้วยคู่แข่ง และไม่มีใครเชื่อว่าเว็บไซต์จีนจะสู้บริษัทอเมริกาได้ เขาจึงเริ่มคิดใหม่และสร้างสิ่งที่กลายเป็นหัวใจของอาลีบาบาในท้ายที่สุด คือเว็บไซต์เถาเป่า ซึ่งเปิดในปี สองพันสาม เพื่อให้คนจีนขายของให้กันเองในประเทศ ไม่ใช่แค่ขายให้ต่างชาติ มันคือจุดเปลี่ยนของธุรกิจอีคอมเมิร์ซในจีนโดยแท้จริง เพราะเป็นครั้งแรกที่คนธรรมดาสามารถขายสินค้าได้โดยไม่ต้องมีร้านจริง และนั่นคือช่วงเวลาที่ Jack Ma กำลังจะเปลี่ยนโลกของการค้าขายไปตลอดกาล
เมื่อเถาเบาเปิดตัวในปี สองพันสาม มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยทุนมหาศาล หรือเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่เริ่มต้นด้วยหัวใจของผู้ประกอบการ Jack Ma และทีมงานเล็กๆของเขาเชื่อว่า ผู้คนทั่วไปก็สามารถมีธุรกิจได้ ถ้าได้รับโอกาสและเครื่องมือที่ถูกต้อง พวกเขาเปิดเว็บไซต์ที่ใช้งานง่าย ใช้ภาษาจีน เข้าใจผู้บริโภคในท้องถิ่น และที่สำคัญที่สุด ใช้ฟรี ในขณะที่คู่แข่งรายใหญ่ในเวลานั้นอย่าง eBay เข้ามาเปิดตลาดจีน ด้วยกลยุทธ์แบบตะวันตกที่คิดค่าธรรมเนียมการขายสินค้า Jack Ma เข้าใจสิ่งที่ eBay มองข้าม เขาบอกว่า คุณไม่สามารถชนะในประเทศจีนได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจหัวใจของคนจีน เขาไม่ได้แค่สร้างแพลตฟอร์มขายของ แต่สร้างชุมชนที่ผู้คนรู้สึกมีส่วนร่วมและไว้วางใจซึ่งกันและกัน นั่นคือเหตุผลที่เถาเบาเติบโตอย่างรวดเร็ว จนสามารถเอาชนะ eBay China ได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปี และกลายเป็นเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ แต่ Jack Ma ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เขารู้ว่าปัญหาสำคัญของการค้าขายออนไลน์ คือความไม่ไว้วางใจ เพราะในเวลานั้นคนจีนส่วนใหญ่ยังไม่กล้าจ่ายเงินผ่านอินเทอร์เน็ต เขาจึงก่อตั้งระบบชำระเงินชื่อ Alipay ในปี สองพันสี่ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ล้ำยุคในตอนนั้น Alipay ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย คือเมื่อผู้ซื้อจ่ายเงิน เงินจะถูกเก็บไว้โดย Alipay จนกว่าผู้ซื้อจะยืนยันว่าได้รับสินค้าแล้ว ระบบถึงจะส่งเงินให้ผู้ขาย หลายคนบอกว่าแนวคิดนี้จะไม่มีทาง work แต่ Jack Ma กลับยืนยันว่า ผมเชื่อในความไว้วางใจระหว่างผู้คน และเทคโนโลยีจะช่วยให้เราสร้างมันขึ้นมาได้ ผลลัพธ์คือ Alipay กลายเป็นระบบชำระเงินที่ได้รับความนิยมสูงสุดในจีน และเป็นรากฐานสำคัญที่ผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศ ให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด ในเวลาเพียงไม่กี่ปี Alibaba Group เติบโตจากเว็บไซต์เล็กๆ กลายเป็นอาณาจักรยักษ์ใหญ่ที่มีธุรกิจครอบคลุมทุกด้านของโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Taobao Tmall Alipay AliExpress หรือ Alibaba Cloud บริษัทของเขาเปลี่ยนวิธีที่คนจีนซื้อขายสินค้า และเปลี่ยนวิธีที่โลกมองประเทศจีน จากผู้ผลิตราคาถูก สู่ผู้นำด้านนวัตกรรม ในปี สองพันสิบสี่ Alibaba Group เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นนิวยอร์กด้วยมูลค่าการระดมทุนกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ถือเป็นการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ในเวลานั้น Jack Ma กลายเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดในจีน และหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลที่สุดในโลก แต่สิ่งที่เขาพูดในวันนั้นกลับสะท้อนความเป็นตัวตนของเขาได้ชัดที่สุด นั่นคือ วันนี้ไม่ใช่ชัยชนะของผม แต่คือชัยชนะของความฝันเล็กๆ ที่เริ่มจากห้องเล็กๆ ที่หางโจว Jack Ma ไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง เขายังคงพูดถึงอดีตในฐานะครูเสมอ เขาเชื่อว่าหน้าที่ของผู้นำไม่ใช่แค่สร้างบริษัท แต่คือการสร้างคน เขามักจะบอกกับพนักงานว่า จงจำไว้ว่าผมเคยเป็นครูมาก่อน และผมจะสอนคุณเหมือนลูกศิษย์ เพราะวันหนึ่ง คุณจะเป็นคนที่สอนคนอื่นต่อไป วัฒนธรรมของอาลีบาบาจึงไม่เหมือนองค์กรทั่วไป มันคือที่ที่คนหนุ่มสาวได้ฝัน ได้ลงมือ และได้เติบโตจากความผิดพลาด เขาไม่ใช่ผู้นำที่วัดความสำเร็จจากกำไร แต่จากความสุขของทีม เขาเคยพูดไว้ว่า ถ้าพนักงานของคุณยิ้มได้ ลูกค้าจะยิ้มตาม และสุดท้าย ผู้ถือหุ้นก็จะยิ้มเอง ความคิดนี้สะท้อนถึงแนวทางการบริหารที่ยึดมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่ตัวเลข แม้จะกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก Jack Ma ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย เขาชอบเล่ามุกตลกบนเวที สวมเสื้อเชิ้ตธรรมดา และมักพูดเสมอว่า ผมไม่ได้ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่ผมมีความสุขมากที่สุด เขายังคงสอนนักเรียนรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการให้เชื่อในพลังของการเรียนรู้ เขาบอกว่า ในโลกยุคใหม่ ความรู้สำคัญ แต่ความเข้าใจในหัวใจของคนสำคัญกว่า แน่นอนว่าเส้นทางของ Jack Ma ไม่ได้มีแต่ความสำเร็จ เขาเองก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันทางการธุรกิจและการเมือง โดยเฉพาะหลังจากที่อาลีบาบาเติบโตจนมีอิทธิพลมหาศาลในเศรษฐกิจจีน แต่แม้จะต้องถอยออกจากตำแหน่งผู้บริหารในปี สองพันสิบเก้า เขาก็ไม่ได้หายไปจากโลก เขาเพียงเปลี่ยนบทบาทจากผู้นำธุรกิจกลับมาเป็นครูอีกครั้ง เขาก่อตั้งมูลนิธิแจ็คหม่าฟาวเดชั่นเพื่อสนับสนุนการศึกษา สิ่งแวดล้อมและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เขาเดินทางไปบรรยายทั่วโลกในหัวข้อ การเป็นผู้นำในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง และมักจะพูดถึงสิ่งที่เขาเรียกว่า philosophy of failure ปรัชญาแห่งความล้มเหลว แจ็คหม่ามักพูดเสมอว่า วันนี้โหดร้าย พรุ่งนี้จะโหดร้ายยิ่งกว่า แต่วันมะรืนจะสวยงามที่สุด และปัญหาคือคนส่วนใหญ่จะยอมแพ้ก่อนถึงวันมะรืน ประโยคนี้ไม่ใช่คำคมที่แต่งให้ดูเท่ แต่เป็นสิ่งที่เขาใช้ชีวิตพิสูจน์จริง ๆ จากชายที่ถูกปฏิเสธจากทุกที่ กลายเป็นคนที่เปลี่ยนประเทศทั้งประเทศให้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล สิ่งที่น่าสนใจคือแจ็คหม่าไม่เคยมองความสำเร็จเป็นจุดจบ เขามองว่ามันคือจุดเริ่มต้นของความรับผิดชอบ เขาเคยพูดไว้ว่า เมื่อคุณมีอำนาจมากขึ้น คุณไม่ได้มีอิสระมากขึ้น แต่คุณมีหน้าที่มากขึ้น นั่นคือเหตุผลที่แม้เกษียณจากอาลีบาบาแล้ว เขายังคงทำงานด้านการศึกษา เพราะเชื่อว่า ครูที่แท้จริงไม่เคยหยุดสอน และถ้าเรามองกลับไปตลอดเส้นทางของเขา เราจะเห็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย นั่นคือ ความเชื่อในตัวเอง แจ็คหม่าไม่เคยปล่อยให้ความล้มเหลวทำลายความฝัน เขาใช้ทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธเป็นบทเรียน เขาเคยบอกว่า ผมล้มเหลวมากกว่าใคร แต่ผมก็เรียนรู้มากกว่าใครเช่นกัน จากเด็กที่สอบตกสองครั้ง ถูกปฏิเสธจาก สามสิบ งาน และไม่ถูกแม้แต่ เค เอฟ ซี รับเข้าทำงาน วันนี้แจ็คหม่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ เขาไม่ได้มีเวทมนต์ ไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษ แต่เขามีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และมองทุกความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุด ระหว่างทางที่ไม่มีใครเห็นของแจ็คหม่า จึงไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยี หรือความร่ำรวย แต่มันคือเรื่องของความเชื่อในตัวเองแม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อ เขาคือคนที่พิสูจน์ว่าความสำเร็จไม่ได้เริ่มต้นจากความเก่ง แต่อยู่ที่ความกล้า กล้าที่จะเริ่มต้น และกล้าที่จะล้มแล้วลุกขึ้นอีกครั้ง แจ็คหม่าเคยพูดไว้ว่า ถ้าคุณอยากให้โลกเปลี่ยน คุณต้องเริ่มจากการเปลี่ยนตัวเองก่อน และบางทีนั่นแหละครับ คือคำตอบของทุกความสำเร็จในชีวิตเขา และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ